สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม สวัสดีตอนแลงๆค่ำๆครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้สิ6 โมงแล้วครับ นี่ครับหน้าแล้งเขาก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่ครับไฮหน้าเนี่ยไฮนี่ก็ น้ำท่วมนะครับเนี่ยหมองไฟใหม่นี่แหละครับ น้ำท่วมฮอดปีเลยได้ครับ ถึงแบบว่า ถึงขั้นใหญ่นี่เลยครับ เกือบฮอดตีนบ้าน ก็มื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาหยังพี่น้องก็ถาเบิ่งนำกันครับนี่ครับ อุปกรณ์เฮาคือเสียมครับผม สิมาหาขุด น้ำหมูนี่แหละครับ สิขุดอีหยัง <laughs> ไปเบิ่งกันเลยครับ ผมแบบมาหาเลาะขุดพี่น้องหลายคนเพิ่นว่า หาแตะปลากะสิเบื่อคือจังใด <laughs> แต่ว่าผมบ่เบื่อครับ ผมนี่เป็นคนที่มักกินปลาครับผมเพราะว่า ผมว่าปลานี่กินแล้วมันก็ หนึ่งมันบ่มีไขมันครับสองมันย่อยง่ายครับ ผมแล้วก็ เป็นอาหารจากธรรมชาติเฮา อันอื่นผมก็หาอยู่ครับ แต่ว่าก็สิบ่ให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ บางอย่างก็มันก็ถ่ายลงบ่ได้ครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิหาอิหยังกันครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ทั้งลุมบุญละครับ จุดหมายเฮาไปเลยครับผม นี่ครับสมุนมาสองโตคือกัน เอ้ย สมุนกับมานำครับมื้อนี้ไปลาไป ไปเลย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  นี่สิ่งครับผม นั่นบิ๊ก สิ่งกับบิ๊กนำไปเลย ลำสิ่งกับบิ๊กซี่ครับผม พี่น้องเดี๋ยวไปหา จุดหมายเฮาครับ ว่าสิได้แนว กินบ่มื้อนี้สิพาหาขุดครับผม นี่ครับผม ของที่ผมสิมาพี่น้องมาเอานี่ครับ อยู่ในหู้นี่แหละครับผม ปูครับผม ขุดปูหนาแรงเนี่ยสิเป็นยังไงครับสิบ มีพอได้ปนอยู่บ่ครับ ผมอ่ะลองเบิ่งกันครับผม นี่แหละครับ ของดีในหู้อีกอย่างหนึ่งครับผมนี่ ก็เป็นของดีในหู้นี่ครับ เบิ่งครับมันสิอยู่ลึกปานใด สิอยู่ลึกปานใดพี่น้อง ใครอยู่ดินบกแกนโอ้คือจะตื่นเห็นวะ นี่ครับผม <laughs> โอ้บ่เลิกบ่เลิกบ่เลิกครับผมยังสี่ก็มีสิทธิ์รุ่นครับผม นะครับอีกหมองนึง แม่นโอ้นี่แม่นบ่เลย โอ้ผมหันบ่เลิกครับ บ่เลิกก็มีสิทธิ์รุ่น โอ้ โอ้นี่เลิกครับ โอ้นี่บ่แม่นครับ โอ้นี่บ่แม่น <laughs> บ่แม่น แบบนี้น่าจะแม่นครับ หันบ่ลึก ผมก็ย้านมันเลิกโอ้ จิ้งหรีดครับจิ้งหรีดเขาเนี่ย โอ้จิ้งหรีด 3-4 ตัวตัวนี้ นี่ครับจิ้งหรีดอยู่ได้หลายตัวเลยครับ ตัวผู้ตัวเมียเอา จิ้งหรีด โอ้เลาะนี่น่าจะแม่นครับผมนี่ นี่หูหนึ่ง นี่ครับผม นี่น่าจะแม่น แม่นกะเดี๋ยวบรรเลงครับพี่น้องบรรเลงเลย โอ้ ตัวนี้คืออยู่ลึกแท้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คือบ่มี เอานี่ครับผมนี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขึ้นมาครับขึ้นมา นี่ครับผม ปูครับผมมาแล้ว <laughs> เอาบิ๊กเอาแม่นจิกัดเด้อ จิหนีบดัง <laughs> จิกัดเด้อล่ะจิกัดลบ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  ลบไป โอ้ย โอ้ย โอ้ ดินเหนียวแท้มา เป็นดินเหนียวครับพี่น้อง หูนั่นบ่มีครับ นี่ครับหมองนี่เป็นตะมีอยู่ เป็นตะมีโตอยู่ครับ ถืกหม่องดินบ่แก่นก็ไคอยู่ครับ โอ้ มันคือเลิกแต่วะ เจอแต่ฮูเลิกๆ เลยพี่น้อง เจอแต่ฮูเลิกๆ ครับ เคลียร์ขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ปูยามนี่สวยๆ ครับผม ปูหน้าแล้ง ฮูใกล้ๆ กันนี่ครับ ต่อเลยครับ สมุน นอนเองลิงอังลางน้ำมันนั่นครับ ลุยต่อครับ เอ้ย ตัวนี้ไข่แน่ครับพี่น้อง นี่ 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 นี่ครับผม เอาแล้วครับ ได้ป่นอยู่ดอกครับ เอาสีเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง ปกติคุปีปูมันสิหลายกว่านี้นะครับ ปีนี้ปูก็สิบ่หลายครับ เพราะว่าน้ำมันท่วม นี่ผมหาขุดให้พี่น้องได้นี่ก็สุดยอดแล้วครับ หายากเลยครับปูปีนี้ นี่ครับผม อันนี้เป็นหลงเหลือ มาลองขุดเบิ่งครับผม ปกติผู้เฒ่าหาขุดดีๆ <laughs> เนี่ยครับผม วันนี้พาพี่น้องมาขุดปูครับผม คุปีนี่คราวเดียวแหละครับ คุปีหาคราวเดียวก็พ้อแล้วครับ ปีนี้ก็หายากครับผม อันนี้ผมมาเห็น เป็นแต่มีหม่องนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวจังสิเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าได้จักตัว หาเคลียร์หาก่อน โอ้ย หมด หมด แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ขุดนำฮูนี่ก็ต้องระวังนะครับ นี่ครับผม ปูเฮาครับ นี่ครับผมมองนี่เบิดแล้วครับมันจะอยู่เป็นบวกบวกจังซี่ เป็นแจน้ำแจคันเทนาครับแจให้หน้าที่น้ำบกสุดท้ายหมู่ครับ นี่ครับมองนี่ผมก็ได้หลายโตอยู่ มองนี่ผมก็ได้หลายโตอยู่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่บ่ได้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวจึงไปเบิ่งหาหม่องใหม่อีกครับ ครับตะเวนกำลังสิตกดินครับผม บรรยากาศตรงหน้า นี่ครับหน้าแรงเฮา เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งอีกก่อนครับ หาหม่องลุบ เดี๋ยวผมสิเบิ่งลุบทางหน้าครับมันสิมีลุบอยู่ มันมีลุบมันก็สิมีควยปูครับ พี่น้องลุบนี่ <laughs> ลุบนี่ก็สิบ่มีแล้วครับมีห้อยขุดไปแล้วครับผม มีห้อยขุดไปแล้ว เดี๋ยวครับหาลุบใหม่ก่อน หาลุบใหม่ก่อนหาลุบมองได้เนาะบัดนี้ ครับผมเปิด ครับตะเวนกำลัง ลงดินแล้วครับ หายามอีกก่อนครับพี่น้อง มีอยู่ใกล้ๆหูเก่านี่ครับพี่น้อง ใกล้ๆกันเลย หูเก่าที่ขุดไปแล้วเหมือนกันนะ โอ้โหยังลงไปหากัน พี่น้อง ตัวเดียวกัน โอ้โหมันลงไปหากันเฉย ว่าตัวเดียว ตัวเดียวเหรอครับพี่น้อง เห็นหู มันหูเก่ามัน ครับ มาเคลียร์รูปเก่านี่ครับพี่น้อง ก็สิเหลือรูปเดียวนี่แหละที่มีอยู่ รูปอื่นบ่ยังแล้ว หน่อยสิล่ะ ไว้เนยปนด้วยกันเบิดนะครับนี่ หนายากครับผม นี่ครับ เปิดเอาสิ อันนี้ผมว่าสิแม่นอยู่หรอก บรรเลงต่อพี่น้อง บรรเลงกัน คือแปลกๆเนาะ <laughs> คือเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังครับพี่น้อง มันแม่นบ่ล่ะ คือเลี้ยวไปทั่ว โอ้ สับซ้ำ เอาปนได้คือเก่าครับ โอ้พี่น้องหูนี่งามเลยหูนี่ เห็นกันเลยครับ เลือกปันได ดินไปแกนหอดหมองสีหอดโตมันนะครับ ซับบาดที่นี่ ขุดปูนี่ก็ใจห่อนบ่ได้ครับ เอาพี่น้องหอดโผงมาแล้วปูนสีมีโผงครับ โอ้ ตัวนี้อยู่เลิกครับ ขึ้นมาแล้วครับผม นี่ ครับผม ปูรุ่นนี้แหละครับลาย เอาไตไปแล้วพี่น้อง มาแม่ นี่ครับผม เอา มาแล้วเก็บครับ แมนบ่ครับ คืออยู่ได้ครับ งัดออกไป โอ้โหมักเหี่ยวครับพี่น้อง <laughs> งูเลี้ยวดีดี มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เอา ขึ้นมาแม่ มาแม่ นี่ครับผม นี่ครับตัวนี้ปูแม่ครับผมนี่ท้องเป็นประมาณนี้ ปูแม่ครับ ปูแม่นี่แซ่บนะครับจีนี่ก็แซ่บเพื่อนนะครับผม สุดยอดอีกแล้วครับผม มากินแบบบ้านๆนี่จัดปูให้พี่น้องมึงครับ เอา นี่เป็นไงครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม นี่ ปูเฮาพี่น้อง ส่วนใหญ่เป็นปูเมียครับในฮู สวยอีกแล้วครับ พี่น้อง ฮูนี่ ฮูนี่ นี่ครับ ฮูนี่ ฮูนี่งามอยู่ เร่งครับ โอ้ มักเลี้ยวครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว นี่ครับผม มาแล้วครับ ตัวเมียอีกแล้วครับผม มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันครับ บาดที่นี่ ผลงานก็หลายโตอยู่เด้ครับผม ได้ป่นได้ลาบอยู่ครับผม นี่ครับมื้อนี้มากลนปูให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับปูนาเฮาสดๆ สดจากรูครับผม เอาพี่น้อง นี่ครับผม หากินแบบบ้านๆ มื้อนี้ มาขุดปูให้พี่น้องเบิ่งครับผม ก็ได้การอยู่ครับมื้อนี้ ว่ามันสิบ่มีปูล่ะ ขุดก็พอได้อยู่ได้กินครับผม สรุปผลงานกันครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาขุดปูครับพี่น้อง มาขุดปู มากลนปูนำไฮ่นำนา ลองเบิ่งครับ พอได้กินอยู่ครับผม จริงๆ ปูหายากอีหลีครับปีนี้ ปกติหลาย หลายแฮง คันน้ำบ่ท่วมนี่ครับ เลาะนาผมนี่หลายแฮง ปีนี้น้ำท่วมก็บ่หลายครับ แต่ว่าก็พอได้กินครับผม เป็นแบบว่าการหากินอีกแบบหนึ่งครับ ของอีสานบ้านเฮาครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม มื้อนี้พามาหากินในฮูครับผม <laughs> สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ